สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลรวมสำนักอาจารย์ที่เพิ่นให้เข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไว้เบิ่งเป็นแนวทางงวดต่อไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวด1กันยาเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ที่เพิ่นให้เขาเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนั้นวิ่งสายทหารเนาะซั่นจ้าวิ่งสายทหารเพิ่นบอกว่า16สิงหาให้5มา5ล้านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าออก50ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็สายทหารเนาะจ้าลงยายไพศรีก็โพสต์เป็นรูปภาพให้เบิ่งเนาะพี่น้องมื้อเช้านี้ก็ให้7มา3ล้านว่าซั่นจ้าเขา7หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อาจารย์เจนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดเจนเนาะงวดที่แล้วแอดเจนเพิ่นให้61เนาะจ้าพี่น้อง4ชุดเท่านั้นจ้า อาจารย์เจนเพิ่นให้มาเนาะงวดนี้อาจารย์เจนเพิ่นให้มา70 60 50และ40เข้า50ข้างบนตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องก็ติดตาม1กันยาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์นี่ของอาจารย์หวังว่าซั่นจ้าอาจารย์หวังให้มาสรุปของเพิ่นให้มา2ตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ3ตัวเพิ่นให้950ว่าซั่นออก50เนาะพี่น้องเนาะและ2ตัวเพิ่นก็ให้50ว่าซั่นจ้ารอติดตาม1กันยาเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์หวังเพิ่นสิให้อิหยังมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของหนุ่มเหนือว่าซั่นจ้าหนุ่มเหนือมาแบบใบนี้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วหนุ่มเหนือก็ให้เข้า61เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้หนุ่มเหนือก็ให้เข้า50เนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้เข้าตรงๆเลย50ไว้ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ดุยพลันว่าซั่นจ้าอาจารย์ดุยพลัน2ตัวให้มา23เข้า23เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่ากลุยซักกาวว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง3เนาะพี่น้อง2ตัวให้32ออก23ออกตกกลับเนาะจ้าเนาะก็ไว้ติดตามเพิ่นงวดวันที่1กันยาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้วัดดวงรัฐบาลว่าซั่นแอดสุยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นขายฟัดตัวเดียวมาแขนๆเลย05ว่าซั่นพี่น้องออก50เนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะงวด1กันยาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ของอาจารย์กรมเกตนุชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งล่าง2ว่าซั่นพี่น้องอาจารย์กรมเพิ่นว่าเนาะแล้วงวดนี้แล้วเพิ่นก็ให้2ตัวมา32ออก23เนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาไว้เพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าชอบมาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคนก็ขอมาหลายหลายเพิ่นก็ลงให้วันที่1มื้อใดเลขลอตเตอรี่ออกเพิ่นก็ลงให้มื้อนั้นเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้61ออก61ตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เพิ่นให้มา23พี่น้องออก23ตรงๆเลยไว้ตามต่อ1กันยาเนาะจ้าว่าพี่น้องว่าเพิ่นสิให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ วิ่งสายทหารเนาะซั่นจ้ายายไพศรีก็โพสต์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นมาช้าเนาะจ้าเนาะก็ให้7มาอีกแล้วก็วิ่งล้านทองให้5กับ8ว่าซั่นจ้าเข้า50เนาะจ้าพี่น้องเนาะเข้า5ข้างเทิงหลัก10เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดเต็มบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มา05ออก50เนาะจ้าเนาะแล้วก็ มาเบิ่งข้างล่างเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าอันนี้ของแอดนั่นเนาะจ้ะ3ตัวเพิ่นฟันมาเมื่อเช้าเข้า50แต่2ตัวเนาะจ้ะพี่น้องไว้ตามต่อนอด1กันยาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าของเด็กตากว่าซั่นชุดเต็มล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะชุดเต็มล่างว่าซั่นเด็กตากเพิ่นก็ให้2 3เข้าตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องก็ พิจารณาไว้เป็นแนวทางเนาะลงให้มื้อเช้าแขนๆเลยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็ของอาจารย์กรมเกตนุตตีคือกันว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจัดหนักๆจัดเต็มว่าซั่นพี่น้องเข้า2 3ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้อง2ตัวเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของโกโกดังเพิ่นให้3ข้างเทิงแต่ออก3ข้างล่างเนาะพี่น้อง อันนี้เด็กวิ่งยายไพศรีเองบอกว่าบนล่างรูด7ว่าซั่นออก7หลักร้อยเนาะงวดนี้บ่มาหลัก10เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์องค์มาคมว่าซั่นงวดก่อนให้ 61กับ96เนาะพี่น้องออกทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าเนาะอาจารย์องค์มาคมเพิ่นก็ให้เขาอีกตามเคยเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า50ว่าซั่นออกตรงๆเลยพี่น้อง2ตัวข้างเทิงเพิ่นก็ให้350กับ250บ่เข้าเนาะพี่น้องมาตัด2ตัวเพิ่นตัดให้ก็50เข้าเนาะจ้าเนาะของอาจารย์องค์มาคมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้คนข้อหัวยายไพศรีลงให้มื้อเช้าหมาดๆเลยเนาะจ้าพี่น้องลงให้เพิ่นก็ให้มา เพิ่นบอกว่า50เข้าเต็มๆเลยเนาะพี่น้องแต่3ตัวเพิ่นให้950บ่เข้าเข้าแต่50ไว้ตามตอน1กันยาเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งไอ้หม่ำงวดที่แล้วให้6ออก61เนาะจ้ะเนาะ16สิงหาว่าซั่นจ้าให้2กับ3ว่าซั่นลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ2 3ตรงๆเลยเนาะจ้ะมาทั้ง2ตัวเลยเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางเลขวิ่งไอ้หม่ำว่าซั่นจ้ะก็สิไปเร็วแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะอันนี้ชอบส่วนโตว่าซั่นให้2 3เนาะพี่น้องไปออกข้างล่าง เพิ่นให้23ไปออกข้างล่างขอโทษขออภัยเด้อยายไพรสีกดผิดพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เซ็ตเดียวเสียวทั้งอำเภอวาซานพี่น้องเพิ่นให้มา350เขาแต่2ตัว50เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดปิยะเนาะจ้าพี่น้องชุดพิเศษเพิ่นบ่เขาแต่ว่าชุดเต็มเพิ่นเขาเพิ่นตัดมาผิดโตเนาะเพิ่นให้เขาหาเพิ่นให้50ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ เด่นล่างเจ้าสัวว่าซั่นงวดก่อนให้9ออก69เนาะจ้าเนาะงวดนี้เด่นล่างเจ้าสัวว่าซั่นให้2กับ3 5กับ8ว่าซั่นออก2กับ3มาทั้ง2ทั้ง3เลยเนาะจ้าเนาะก็ติดตามวันที่1กันยาต่อไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดใบฟ้าว่าซั่นจ้า เข้าโตโตดเนาะพี่น้อง570ว่าซั่นมันออก750เนาะจ้าพี่น้องเนาะ750 2ตัวเพิ่นก็ให้50ออกตรงๆจากแนวทางของแอดใบฟ้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของลุงนินว่าซั่นจ้าพี่น้องลุงนินเพิ่นบอกว่า ลุงนิดก็ให้เข้าข้างเทิง50ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเอาไว้ติดตามต่อ1กันยาเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้คำนวณว่าซั่นจ้าเลขคำนวณเพิ่นก็ให้เข้า23เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้23มากะเข้า23เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์เต้ว่าซั่นจ้าอาจารย์เต้งวดก่อนให้6ออก69เนาะพี่น้องงวดนี้อาจารย์เต้ว่าให้2ว่าซั่นออก23แนวทางวิ่งล่างของอาจารย์เต้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าควายนำโชคว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มา50 05 06 15 16ออกตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ออกศูเพิ่นให้05ออก50ไว้ตามต่อ1กันยาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดมรกตสุ่มพญาหงส์ว่าซั่นจ้างวดก่อนเพิ่นให้261ว่าซั่นจ้าออก3ตัวตรงๆเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มา27050ว่าซั่นออก750ตรงๆไว้ตามต่องวดต่อไปเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้3ตัวเลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเข้า50ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะข้างเทิงออกให้ข้างล่างออกข้างเทิงเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เหยียบอยู่บนว่าซั่นจ้าพี่น้องให้50มาเนาะพี่น้องเนาะ ออก50ตรงๆเลยเนาะจ้า50บนว่าซั่นเพิ่นว่าเหยียบให้อยู่บนออก50เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นบนไม่ปักหลักว่าซั่นจ้าให้มา457ว่าซั่นเขาเทิง5เทิง7เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เด่นบนไม่ปักหลักว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้านี่แอดหน้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าให้บน5ให้ล่าง8เขาตะบนเนาะพี่น้องออก50ว่าซั่นจ้าต่อไปเลยพี่น้อง อันนี้แอดนั่นว่าซั่นจ้าสองตัวบนเพิ่นบอกว่าสองตัวบนสองชุด50กับ60ออก50ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางแอดนั่นเนาะจ้าเนาะ อันนี้สามตัวแอดนั่นพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้า เพิ่นลงให้เนาะจ้ะเนาะ แปดชุดว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้เขา 750 ตรงๆ เลยเนาะจ้ะ งวดนี้ของแอดนั่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ 50 ของเพิ่นเนาะ ไว้ติดตามต่อไป 1 กันยาว่าสามตัวตรงโตดแอดนั่นเพิ่นสิให้อิหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้โชคดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีตามต่องวดวันที่ 1 กันยาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า